รางวัลสูงสุดของความเป็นครูหรืออาจารย์สอนในระดับทั้งประถมศึกษา มัธยมศึกษา รวมถึงอุดมศึกษา นั่นคือรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ในปีนี้มีการคัดเลือกครับในส่วนของคุณครูแต่ละจังหวัดจังหวัดละสี่คนเช่นเดียวกัน ซึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็มีการคัดเลือกนะครับในส่วนของผู้ที่รับสมควรเป็นตัวแทนของจังหวัดเพื่อเข้ารับการพิจารณารับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นายนพดลจอมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการคัดเลือกครู ผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีของจังหวัดร้อยเอ็ด ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เป็นรางวัลที่มอบให้แก่ครูผู้ทุ่มเทการปฏิบัติงาน สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของลูกศิษย์และก็สร้างคุณประโยชน์อย่างยิ่งต่อการศึกษา ซึ่งก็ได้มีการคัดเลือกจังหวัดละสี่คน เพื่อเสนอต่อไปยังส่วนกลาง ซึ่งคุณสมบัติของครูผู้มีสิทธิ์ได้รับการเสนอชื่อ ก็ต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย หรือเคยเป็นครูผู้สอนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในสถานศึกษาของรัฐ เอกชน หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นหรือเคยเป็นครูนอกสถานศึกษาที่เคยสอนผู้เรียนในวัยการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอนอย่างต่อเนื่องมาแล้วบ่น้อยกว่า สิบสอง ปี นับถึงวันที่ออกประกาศ ในกรณีที่เป็นผู้บริหารสถานศึกษา ก็ต้องมีชั่วโมงการสอนในรายวิชาในระดับการศึกษา โดยสามารถตรวจสอบหลักฐานหรือร่องรอยการปฏิบัติงานในช่วงที่มีช่วงเวลาขั้นพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง ที่บ่ปฏิบัติหน้าที่การสอนบ่เกินหนึ่งภาคการเรียนหรือบ่เกินสี่เดือน โดยนับเป็นการประสบการณ์อย่างต่อเนื่อง ทางนี้ให้นับเวลาที่เคยปฏิบัติการสอนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานในทุกระดับสังกัดนะครับบ่ว่าจะเป็นในโรงเรียนและก็นอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงเป็นผู้ที่ปฏิบัติงานสอนหรือปฏิบัติหน้าที่ด้านการศึกษาจนฮอดมือวันประกาศผลการศึกการตัดสินนั่นเอง เพิ่นบอกว่ายกเว้นครูที่เกษียณในปีที่มีการคัดเลือกบ่เป็นครูที่สอนพิเศษเป็นอาชีพหลัก และก็บ่มีความประพฤติเสื่อมเสียหรือบกพร่องในศีลธรรมอันดีครับ